สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เคยเป็นหวัดจะมีผลแทรกซ้อนอะไรตามมานะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เคยเป็นหวัด หรือเป็นปอดบวม ปอดอักเสบนะครับ ซึ่งเราอาจจะคิดว่ามันไม่มีอะไรนะ แต่ผลปรากฏว่ามันมีผลแทรกซ้อนตามมาได้ในระยะยาวนะครับ อาจจะเทียบกับคนที่เคยเป็นโควิด ซึ่งพอเราเป็นโควิดแล้วบางคนก็มีลองโควิดตามมา มีภูมิแพ้กำเริบ ไอไม่หาย ไอเรื้อรัง รู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย พวกนี้มันเป็นอาการที่เกิดหลังโควิดใช่ไหมครับ ปรากฏว่าข้อมูลเนี่ยในเชื้อทั่วไปก็สามารถเกิดได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ แล้วก็เนื้อหามันน่าสนใจมาก เพราะว่าเนื้อหาที่ผมจะพูดวันนี้ผมใช้ เอ ไอ ที่ชื่อมานัสนะครับ เป็นโปรแกรมจากจีนเนี่ยแปลออกมาเป็นภาษาไทย อยากให้ทุกคนฟังและดูว่า เอ ไอ เนี่ยมันสามารถแปลข้อมูลได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะตัวผมเองไปอ่านภาษาอังกฤษมาแล้ว แล้วก็มาดูที่มันแปลเนี่ยมันแปลได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูว่า เอ ไอ เนี่ยมันมีความสามารถมากขนาดไหนนะครับ ข้อมูลก็ได้มาจากเรื่องของ อ่า Multi Organ Sequelae Following Non-COVID นะครับ ก็คือคนที่เป็นโรคติดเชื้อที่ไม่ใช่โควิดเนี่ยแล้วมันมีผลอย่างไรนะครับ โดยคุณหมอบาบาร่า เป็นคุณหมอโรคปอดนะครับ อยู่ที่ University Medical Center Marburg นะครับ ซึ่งอยู่ที่เยอรมันนะครับ เขาก็เขียนบทความน่าสนใจขึ้นมา ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ว่าตรงที่ผมแปลด้วย เอ ไอ เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ อย่างแรกก่อนก็คือว่าคนที่เคยเป็นโควิดนะ จะรู้ว่าเป็นโควิดแล้วบางคนมีโรคตามมา เช่นไอ เหนื่อย ปอดมีอักเสบ มีพังผืดในปอด มีภูมิแพ้กำเริบอย่างเงี้ย พวกนี้มันมีผลต่อชีวิตประจำวันเกิดขึ้น แต่พอเรามาดูในคนที่เป็นหวัดทั่วไปเนี่ย ก็พบว่ามีผลเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ข้อมูลเนี่ยจริงๆเขาพยายามรวบรวมเท่าที่ได้ไม่เยอะ แต่มันก็มีนะครับ คราวนี้มาดูว่า เอ ไอ เนี่ยมันแปลอย่างไรนะครับ เราพบว่าหายป่วยแล้วแต่ยังไม่หายดีมารู้ทันผลกระทบระยะยาวหลังติดเชื้อทางเดินหายใจในสิ่งที่คุณควรรู้กันครับ การติดเชื้อทางเดินหายใจเนี่ยไม่ใช่แค่หวัดธรรมดา หลายคนเนี่ยคุ้นเคยกับการติดเชื้อทางเดินหายใจเช่นแค่หวัดใหญ่หรือปอดบวม ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหายได้เองนะครับ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าบางครั้งแม้จะหายจากอาการป่วยระยะแรกแล้ว การติดเชื้อเหล่านี้อาจทิ้งผลกระทบต่อร่างกายที่ยาวนานกว่าที่เราคิดไว้สิ่งเหล่านี้เรียกว่าผลกระทบระยะยาว ภาษาอังกฤษเรียกว่า sequelae ซึ่งเราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้นะครับ ไอ้คำว่าผลกระทบระยะยาว sequelae เนี่ย มันหมายถึงปัญหาสุขภาพที่ยังคงอยู่ หรือเกิดขึ้นใหม่ หลังจากที่เราหายจากการติดเชื้อในระยะแรกไปแล้วนะครับ ให้ลองนึกภาพตามเหมือนเวลาเราโยนก้อนหินลงไปในน้ำ แม้หินจะจมน้ำไปแล้ว แต่ยังมีระลอกคลื่นแผ่ออกไป ผลกระทบระยะยาวก็คล้ายๆกันนะครับ เป็นผลพวงที่ตามมาจากการติดเชื้อนั่นเอง ในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่มองไม่เห็นนะครับ น่ากังวลว่าโรคติดเชื้อทางเดินหายใจบางชนิด เช่นปอดบวม เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ เช่นโรคหัวใจหลอดเลือดสมองตีบที่เราเรียกว่าสโตรกกันนะครับ ข้อมูลพบว่าความเสี่ยงนี้จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและคงอยู่นานหลายปี บางรายงานความเสี่ยงนี้ระบุว่าอาจจะนานถึง สิบ ปีเลยนะครับ จึงเป็นความเสี่ยงซ่อนที่เราไม่ควรมองข้ามว่าทำไมคนอายุน้อยเดี๋ยวนี้เป็นโรคหัวใจสโตรกมากขึ้นนะครับ ปอดก็อาจจะไม่กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ปอดเนี่ยเป็นอวัยวะที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการติดเชื้อทางเดินหายใจแม้จะหายป่วยแล้ว บางคนก็ยังมีอาการหลงเหลือ เช่น หายใจลำบาก ไอเรื้อรัง รู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ในบางรายที่อาการรุนแรงอาจจะเป็นแผลในเนื้อปอดที่เรียกว่าพังผืดเกิดขึ้นนะครับ หรือกระตุ้นให้เกิดโรคหอบหืด ทำให้เกิดโรคหอบหืดเนี่ยมันแย่ลงได้นะครับ มีรายงานว่าผู้ป่วยประมาณครึ่งหนึ่งก็คือเกือบ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีความผิดปกติการทำงานของปอดหลงเหลืออยู่ตามหลังการเป็นหวัดนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมใส่เอามา ก็จะเป็นเชื้อโรคนะครับ เช่นเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่เรียกว่าอินฟลูเอนซ่า แล้วก็เป็นสายพันธุ์นะครับ เชื้อซาโควีนะครับ เชื้อโควิด เมอร์ แล้วก็ อาร์ เอส วี นะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นเปอร์เซ็นต์ ที่เราน่าสนใจคืออย่างพวกไข้หวัดใหญ่เนี่ย มันจะทำให้ปอดเนี่ยผิดปกติได้นะครับ บางการศึกษาได้ถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะนั้นพอเราเป็นไข้หวัดใหญ่เราหายเองตอนวัยรุ่นเนี่ย พอเราอายุ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เราไปเอ็กซเรย์แล้วผิดปกติเห็นเนี่ยส่งมาเจอหมอโรคปอด ซึ่งผมเจอบ่อยเนี่ย บางครั้งมักจะเกิดจากติดเชื้อในอดีตนะครับ ตัว อาร์ เอส วี ที่เด็กๆน้อยๆ อายุเล็กๆ เด็กๆ เล็กๆ เป็นเนี่ย พบว่าทำให้เกิดโรคหืดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยนะ นอกจากปอดแล้วเนี่ย สมองความคิดและจิตใจก็เป็นผลกระทบที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ผลกระทบไม่ได้อยู่แค่ปอดกับหัวใจนะ ยังส่งผลต่อสมองและสภาพจิตใจได้ด้วย บางคนประสบปัญหาสมองล้าหรือที่เรียกว่า brain fog ใช่ไหมครับ หลงลืมสมาธิสั้นคิดอะไรไม่ค่อยออก นอกจากนี้ยังพบว่าเพิ่มความเสี่ยงต่อสมองเสื่อมรวมถึงปัญหาสุขภาพจิตด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตกกังวลซึมเศร้าความเครียดรุนแรงหลังเหตุการณ์สะเทือนใจ ที่พบบ่อยคืออ่อนเพลียเรื้อรังนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเราอย่างมากเลย หลายคนก็สงสัยว่าทำไมถึงเกิดผลระยะยาวใช่ไหมครับ จริงๆสาเหตุก็ซับซ้อนมันมันยังหาสาเหตุชัดๆไม่ได้ แต่คิดว่าเกี่ยวข้องกับระบบการตอบสนองของภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราต่อเชื้อโรคนั้นนะครับ แม้เชื้อจะหายไปแล้ว แต่กระบวนการอักเสบที่รุนแรงระหว่างติดเชื้อทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้ครับ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอวัยวะต่างๆ นำไปสู่ปัญหาเรื้อรังตามมาได้ ดังนั้นไม่ใช่เพราะเชื้อโรคยังคงอยู่ในร่างกายเรานะครับ แต่เป็นผลพวงที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้กับการติดเชื้อนั่นเองนะครับ ภูมิคุ้มกันของเรานั่นเอง ใครบ้างที่จะเสี่ยงนะครับ ซึ่งเรามาดูพบว่าผลกระทบระยะยาวเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ แต่มีปัจจัยบางอย่างที่จะเพิ่มความเสี่ยงทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ เช่นการรุนแรงของการติดเชื้อ ถ้ายิ่งป่วยหนักต้องนอนโรงพยาบาล ต้องนอน ไอซียู เนี่ยยิ่งเสี่ยงมากนะครับ อายุยิ่งอายุมาก ยิ่งมีความเสี่ยงมาก มีโรคประจำตัวอยู่เดิมก็เสี่ยงมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญก็ต้องตระหนักว่าแม้แต่คนที่เคยมีสุขภาพแข็งแรงดี ก็สามารถประสบกับปัญหาผลกระทบระยะยาวการติดเชื้อทางเดินหายใจได้เช่นกันนะครับ เราจะป้องกันอย่างไร การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือลดความเสี่ยงในการติดเชื้อตั้งแต่แรกนะครับ ทำได้โดยการรับวัคซีนป้องกันโรคนะครับ เช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนป้องกันปอดอักเสบสำหรับกลุ่มเสี่ยงนะครับ รวมถึงรักษาสุขอนามัยที่ดีของเรานะครับ เช่นล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วย หากติดเชื้อแล้วมีอาการผิดปกติหลงเหลืออยู่ ก็ต้องอย่าละเลย ควรจะมาปรึกษาหมอใช่ไหมครับ เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยและคำแนะนำที่เหมาะสม การตระหนักรู้และไม่เมินเฉยต่อสัญญาณเตือนของร่างกายเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ โดยสรุปนะครับว่าที่ผมพูดไปวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการติดเชื้อทางเดินหายใจที่ไม่ใช่โควิดนะครับ ทิ้งผลกระทบระยะยาวกับร่างกายเราได้ ผลกระทบเกิดได้ทั้งหลายระบบไม่ว่าจะเป็นหัวใจปอดสมองและก็สุขภาพจิตของเราเองนะครับ เราควรสังเกตอาการที่ผิดปกติหลังจากที่เราหายป่วยแล้วนะครับ และปรึกษาแพทย์หากมีความกังวลนะครับ การป้องกันการติดเชื้อเช่นการฉีดวัคซีนและรักษาสุขอนามัยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ซึ่งที่ผมพูดมาเนี่ยตัวฟอนต์ที่แปลกๆไปเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ที่ชื่อมานัสเนี่ยแปลให้นะครับ แล้วข้อมูลเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ ที่ผมไปอ่านตัวต้นฉบับมาแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ